พริกเขาก็จะหั่นแบบนี้เลยเนาะ ผัดกะเพราลุงฝรั่งนะจ๊ะ ลุงฝรั่งเข้าครัวนะคะ อยากทำเมนูผัดกะเพราให้เราชิมนะคะ ว่าฝีมือเป็นยังไงเนาะ ผัดกะเพราฝรั่งเขาจะไม่ใช้ครกตำพริกนะคะ เขาจะอาศัยพริกหยวกต่างๆ นะคะ แล้วก็หั่นลงในกระทะเลยเนาะ หั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้เลยนะคะ รสชาติเขาก็จะใส่พริกแดงเรา แล้วก็ใส่พริกหยวก แล้วก็ใส่ใบกะเพราของฝรั่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลปึกบ้านเรานะคะเนาะ ดีทุกอย่างป้าโมนาก็มีพร้อมให้ลุงทำนะคะ ผัดกะเพรา ลุงฝรั่งเข้าครัว ผัดกะเพราฝรั่งทำ บ้านเขาจะไม่ค่อยใช้วิธีโขลกๆ ตำๆ นะคะ จะใช้วิธีหั่นเนาะ รสชาติเป็นยังไง โอเค เผ็ดน้อย รสชาติฝรั่งนะคะ โอเค โอเค ใช้ได้ โอเคมากเลยค่ะ แซ่บๆ เขาทำให้กินอย่าบ่นเนาะ
ตักข้าวใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ โรยด้วยผัดกะเพราลุงฝรั่งทำนะคะ แต่ก็ดีนะคะ ถ้าคนไหนกินแซ่บกินกับบ้านเราไม่ค่อยจะได้นะคะ บ้านเรากินไม่แซ่บเนาะ แต่สีสันได้นะคะ มีสีส้ม สีเหลือง สีเขียวจากใบกะเพราฝรั่งนะคะ เราไม่มีใบกะเพราไทยนะคะ บ้านเราใส่ใบกะเพราฝรั่งเนาะ ที่เราปลูกในสวนหลังบ้านเรา ไข่ดาวก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย ทำแบบไม่ได้ขึ้นภัตตาคารนะคะ ทำแบบง่ายๆ ลุงทำเอง เพราะว่าป้าโมนาก็จัดเสื้อผ้าอยู่ในห้องอีกห้องนึง ลุงเขาบอกว่าฉันจะทำเองนะคะ ป้าโมนาก็ตามสบาย เพราะว่าเราเชื่อใจในฝีมือเขาทำกับข้าว ทำอาหารทุกอย่าง ส่วนมาก 90% เป็นลุงทำนะคะ อาหารบ้านนี้เนาะ 90% เป็นลุงทำ งานนอกงานในลุงทำหมดนะคะ ป้าโมนาก็ค่อนข้างจะสบายนิดนึงนะคะ แต่สบายอย่างเรา เราก็ต้องทำงานอื่นให้เขาด้วยนะคะ ก็เช่นเราทำงานอื่นที่เราทำได้นะคะ แต่ลุงก็ไม่ได้บังคับนะคะ เนาะ ทำไปกินไปนะคะ คุยชมกันไปนะคะ ฝรั่งชอบคำชมค่ะ ชมเล็กๆ น้อยๆ เขาก็พอใจแล้วนะคะ ก็บอกว่ากินได้อร่อยค่ะ ลุงฝรั่งทำอาหารเก่งมาก เดี๋ยวสัปดาห์หน้าทำอะไรดีคะ ลุงก็หัวเราะกาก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 อีกแล้วเหรอ ลุงว่าเนาะ